สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางช่องรวย Channel ก็คลิปนี้จะมาคำนวณสูตรล่างเม็ดเดียวให้กับสมาชิกได้รับชมพร้อมกันครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับที่จะลงให้ชมกันเป็นงวดแรก เป็นสูตร2ตัวล่างแบบตรงๆโดยที่เราไม่ต้องกลับเลยครับ พร้อมกับวิธีคิด เรามา ดู วิธีคิดพร้อมกันเลยครับ วิธีคิดหลัก10ล่าง ใช้หลักพันบวก2ครั้งนะครับบวกกับหลักร้อย1ครั้ง บวกกับหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่างสุดท้ายบวกกับ2ของที่อีกครั้งนะครับ ต่อมาหลักหน่วยล่างนะครับวิธีคิด ใช้หลักแสนบวก1ครั้ง บวกกับหลักหมื่น1ครั้งบวกกับหลักพัน1ครั้ง บวกกับหลัก10บน1ครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่าง1ครั้งสุดท้ายบวกกับเลข2ของที่นะครับ เรามาเริ่ม บวกพร้อมกันเลยครับ7บวก7เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ ซึ่งเราจะได้ ตัวเด่นหลัก10ล่าง ที่เลข8ตัวเดียวนั่นเองครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ ต่อมา สู่หลักหน่วยนะครับ แสน บวกกับหมื่นนะครับนำ0บวกกับ7เป็น7 7บวก7เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับ9บวก2เป็น1 1บวก2ของที่อีกครั้งนะครับเป็นค่าเป็น3หลักหน่วยล่าง เราจะได้ที่เลข3นั่นเองครับ เราก็นำ2สูตรนี้นะครับ2ส่วนนี้มา จับคู่ได้เลย เราก็จะได้ที่เป็นล่างเม็ดเดียวแล้วครับ นั่นคือ83นั่นเอง เราจะได้แบบนี้นะครับผลคำนวณที่ได้นั่นคือ83เราก็มาดูเลขออกกันเลยครับ เลขที่ออกถัดจาก82นั่นคือ83นะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ2ตัวล่าง1คู่ตรงนั่นเอง แบบตรงๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลับเลยครับ ก็เข้ามา เป็นงวดแรก เรามาต่อกันที่งวดที่2กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่หลัก10 9บวก9เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก8เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก2ของที่ครับนะครับเราจะได้หลัก10ล่างที่เลข3ตัวเดียว ตัวแรกที่เลข3แล้วนะครับ ต่อมาที่เป็นหลักหน่วยล่าง6บวก3เป็น9 9บวก9เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวกกับ3เป็น4 4บวก2ของที่นะครับเป็น6เราจะได้หลักหน่วยล่างที่เป็น6จากนั้นเรามาจับคู่แบบนี้ได้เลยครับ เราจะได้ที่เป็นคู่เดียวนะครับ นั่นคือ36จะได้คู่เดียวแบบนี้36นะครับ เลขออก เรามาดูเลขออกนะครับถ้าจะ83นั่นคือ36เห็นไหมครับ ส่วนนี้จะมาแบบตรงๆโดยที่เราไม่ต้องกลับเลยครับ จะมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นงวดที่2เรามาต่อกันเลยครับงวดที่3งวดที่3นะครับ เริ่มที่หลัก10ล่าง9บวก9เป็น8 8บวกกับ0บวกเป็น8 8บวกกับ3เป็น1 1บวกกับ6เป็น7 7บวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับเราจะได้ เลขเด่นตัวเดียวนั่นคือ9เลข9นั่นเองครับเด่นที่หลัก10ล่าง ต่อที่หลักหน่วยล่าง8บวก1เป็น9 9บวก9เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับเราก็จะได้ที่เป็นเลข2นะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ หลัก10ไปที่เลข9หลักหน่วยเป็นเลข2เรามาจับคู่กันเลยครับ ซึ่งเราจะได้เลขคู่เดียวนั่นคือ92นะ ที่92นะครับเม็ดเดียว เรามาดูกันครับทีนี้ เลขออก ถ้าจะ36นั่นคือ92เห็นไหมครับออก92ก็ยังมาตรงๆอยู่นะครับ ยังมาตรงๆกันอยู่ แบบนี้นะครับ ก็เป็นสูตร เดินระยะสั้นนะครับ ถ้าเราดูจากสถิติสูตรนี้เรา จะเห็นสถิติของสูตรนี้นะครับ เข้ามา3งวดติดเท่านั้น นะครับ จะมา1คู่ตรงๆนะครับสูตรคำนวณ1คู่ตรงๆ ก็สู่เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับนั่นคือ83หลัก10เข้าที่เลข8หลักหน่วยเข้า ที่เลข3นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับงวดที่4สูตรนี้ก็เข้ามา3งวดติดนะครับวันนี้เป็นงวดที่4ตรงกับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปี65นะครับ ก็เรามาดูนะครับ ดูวิธีคิดหลัก10นะครับอีกครั้ง ใช้หลักพันบวก2ครั้งนะครับบวกกับหลักร้อย1ครั้ง บวกกับหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่าง บวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับ เราก็จะได้ที่เป็นหลัก10ตัวเดียวนะครับต่อมาหลักหน่วยล่างนะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลัก10 1ครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่าง1ครั้งสุดท้ายบวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับ เราก็จะได้เด่นหน่วยล่างที่เป็นตัวเดียวแล้วครับ เรามาบวกพร้อมกันเลยครับ0บวกกับ0เป็น0 0บวกกับ1เป็น1 1บวก9เป็น0 0บวก2เป็น2 2บวก2คงที่นะครับเราจะได้หลัก10งวดใหม่นี้นะครับนั่นคือเลข4เราจะได้ที่เลข4นะครับงวดใหม่นี้ ต่อมาหลักหน่วยล่าง8บวก8เป็น6 6บวก0เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวกกับ2เป็น3 3บวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับ หน่วยล่างงวดใหม่นี้เราจะได้ที่เลข5นะครับ เลข5จะมาต่อไหม ซึ่งก็เป็นงวดที่4นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่4เป็นสูตรเดินระยะสั้นนะครับ อาจจะมาอีกก็ได้ เราได้ที่เลข4นะครับผลคำนวณ4 5เรานำ2สูตรมาจับคู่นะครับเราจะได้คู่4 5นั่นเองครับ จะมาต่อไหมที่เป็นคู่4 5ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ก็เป็นงวดใหม่ จะได้ตามนี้ครับวิธีคิดก็นี่นะครับ4 5ล่างเม็ดเดียวนะครับเป็นสูตรล่างเม็ดเดียว ก็เป็นสูตร แบบตรงๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับ ก็ถ้าใครถูกใจที่เป็น4 5งวดนี้ จัดลอตเตอรี่ไว้ได้เลยครับ ไม่แน่งวดนี้ สูตร ที่เป็นสูตรใหม่นะครับอาจจะเข้าต่ออีกก็ได้นะครับ ขอย้ำงวดนี้เป็นงวดแรกที่ลงให้ชมกันนะครับงวดแรกนะครับ งวดแรก หรือใครจะเล่นตัวกลับก็ได้นะครับเป็นแบบนี้ก็ได้ 45 ถ้าเราไม่ชอบ 45 เราจะเล่นเป็น 54 ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ สมาชิกนะครับ ก็ถ้าเราจะ เอาตามที่สูตรได้ที่คำนวณออกมานะครับเราก็จะได้ที่45 ตรงๆครับ อันนี้เราไม่ต้องกลับอยู่แล้วครับเพราะเป็นสูตรแบบตรงๆ สูตรคำนวณตรงนะครับ เราจะได้ 45 นะครับ ก่อนวันนี้ใครชอบเลขนี้จัดไปได้เลยครับ 45 ซึ่งคู่อันนี้นะครับก็มีชนกับที่เป็นสูตรบนนะครับสูตรบน ก็ เลขบนอาจจะออกล่างก็ได้นะครับ ก็ไม่มี ก็อันนี้ให้สมาชิกนำไปพิจารณาเอาเองนะครับ ชอบค่อยตามนะครับชอบค่อยตาม ก็ ฝากเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 45 ก็ส่วนนี้นะครับเพิ่งเข้ามาได้3งวดเองครับ แบบ3งวดติดนะครับก็มาจากมาแบบตรงๆนะครับจะเข้าแบบตรงๆตามนี้นะครับที่คำนวณย้อนหลัง ก็ต้องรอลุ้นนะครับงวดนี้เป็นงวดที่4งวดที่4จะมาแบบตรงๆอีกไหม จะไม่ตามก็ได้นะครับเราก็แค่รอดูก็ได้ว่าสูตรจะเดิน ต่อถึงงวดที่4หรือเปล่าเราก็แค่ รอดูอีกงวดก็ได้นะครับ เรารอดูอีกงวดก็ได้ เราอย่าเชื่อง่ายๆนะครับ ก็สูตรทุกสูตรก็มาจากการคำนวณย้อนหลังทั้งนั้นนะครับ ก็ ตัวเลขนี้นะครับ45ก็มาจากการคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ชอบค่อยตาม ก็ถ้าใครที่ชอบสูตรนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาขอให้กำลังใจนะครับ ก็ขอให้สมาชิก โชคดีเฮงๆปังๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ